คลอดีนโพสต์ครั้งแรกหลังมีข่าวเลิกพลอย เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตามอง ความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาวสุดแซ่บพลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์และนักแสดงสาวรุ่นน้องคลอดีน อทิตยาเครก ที่ช่วงหลังๆไม่ค่อยโพสต์ภาพคู่กันจนทำให้คนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่จนมีข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วต่อมานักร้องสาวลิเดีย ศรัณรัตน์ก็โพสต์รูปพลอย เฌอมาลย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมประกาศลั่นกลางไอจีว่าสวยแซ่บและโสดสนิท แต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียวแบบจริงใจ รักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เสียเวลาแบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะ ประกาศให้ทราบไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะคะ ล่าสุดคลอดีน อทิตยาเคลื่อนไหวไอจีครั้งแรก หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับพลอยโดยโพสต์ภาพตัวเองกำลังระบายสีพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Painting Fabrics และใส่อีโมจิชูสองนิ้ว